แดง
จุดแล้วครับวิ่งอย่างเร็วนะครับอย่าประมาท เข้าบังเกอร์ครับเข้าบังเกอร์เคารพกติกานะครับ
ประจำ
เคารพกติกาด้วย นะครับ เรา save ตัวเองดีที่สุด เข้าแล้ว เข้าแล้วหมุนแล้ว หมุนแล้วครับเกียร์สองเกียร์สาม ขึ้นแล้วครับท่าน
ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วครับ
บั้งไฟสองล้านศิษย์ช่างแดงยิ่งใหญ่สวยงามครับท่าน
โอ้โห
ยาว หกเมตร
สวยงามมาก
เรามารอดูว่าล่มจะกาสมบูรณ์หรือไม่
มา
โอ้ยขึ้นสูงนะ
ลมยิงแล้วครับยิงแล้วครับแต่ว่ายังไม่กลาง
กลางไม่สมบูรณ์
ลม ยิงออกแล้วแต่กลางไม่สมบูรณ์ โอ้ยแต่เสียดายนะโอ้ย
โอ้สมบูรณ์แล้ว
สมบูรณ์แล้วครับ